MU-X สองพันยี่สิบห้า รถใหม่ป้ายแดงออกมาเมื่อวาน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีสนิมหรือเปล่ามาครับ รถป้ายแดงออกมาเมื่อวานนะครับ เราถอดล้อออกมานะ สิ่งที่เราเจอคืออะไร นี่นะครับ สนิม อ่า แล้วก็ตามตะเข็บนะครับ รอยตัดรอย ซี เอ็น ซี พวกนี้นะครับ ก็จะเริ่มมีสนิมแล้ว ด้านล่างตรงนี้นะครับ สนิมเริ่มเกิดแล้วนะครับ เป็นทุกคัน อย่ามองว่ารถป้ายแดงจะไม่มีสนิมนะครับ เพราะว่าสนิมเนี่ยจะเกิดขึ้นตามตะเข็บตามรอยเชื่อมต่างๆ มีหมดเลยนะครับ เนี่ยนี่นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้เต็มเลยครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะกำจัดสนิมให้แล้วก็พ่นกันสนิมให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตามตะเข็บรอยเชื่อมก็เริ่มเป็นสนิมแล้วนะ เริ่มมีแล้วตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะพ่นกันสนิมให้นะครับ ตรงนี้เดิมๆนะครับ ตัวถังเดิมๆนะครับ พวกนี้เพลาท้ายก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับ เห็นไหมตามตะเข็บรอยเชื่อมพวกนี้ มันก็จะเกิดสนิมก่อนเลยนะครับ เนี่ยเป็นแล้วนะครับ เป็นแล้ว เนี่ยถ้าเราปล่อยไว้นานนะครับ มันจะลุกลามเป็นสนิมใหญ่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรากำจัดสนิมให้นะครับ แล้วก็โช้คตัวนี้เราก็จะห่อให้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อป้องกันน้ำยาเข้าไปติดแกนนะครับ จะได้ไม่มีปัญหา เรามาดูในซุ้มล้อด้านข้างกันบ้างดีกว่า ซุ้มล้อด้านข้างนะครับ พอถอดออกมาก็จะเป็นเพียวๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเริ่มเป็นสนิมแล้ว นี่ตรงนี้เริ่มเป็นสนิมนะครับ พวกรอยเชื่อมรอยต่ออะไรต่างๆ ก็เป็นสนิมนะครับ เดี๋ยวเราจะกำจัดสนิมให้แล้วก็พ่นให้นะครับ เดี๋ยวเราให้น้องๆเขาทำงานก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูความสวยงามความเนี้ยบของงานเรากันดีกว่า ว่าพ่นกันสนิมสูตรน้ำของซิก้า งานเนียน งานเนี้ยบ งานทนเป็นอย่างไร
A few moments later.
พ่นกันสนิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
Two.
เรามาดูกันดีกว่าว่างานพ่นกันสนิมสวยๆเนียนๆสูตรน้ำของซิก้าเป็นอย่างไรมาชมกันดีกว่าครับ ตรงล้อที่เราถอดมาเราก็กำจัดสนิมให้แล้วก็พ่นให้แล้วนะครับ ในนี้เราก็พ่นให้หมดแล้วนะครับ ส่วนตรงโช้คเนี่ยเราจะห่อไว้เพราะยังเป็นรถป้ายแดง เราห่อไว้ไม่ให้มันโดน เราจะได้ไม่มีปัญหากับศูนย์บริการนะครับ ลูกค้าก็จะได้ไม่มีปัญหากับศูนย์บริการ ถ้าเกิดมันมีปัญหาเขาจะได้ไม่หลีกเลี่ยงการรับประกันนะครับ เพราะเราห่อไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ด้านในตรงนี้เราก็พ่นหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็แกะออกแล้วก็พ่น มาดูด้านล่างกันครับ ตรงนี้นะครับ จากที่เริ่มเป็นสนิมแล้วก็พ่นเก็บให้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแคร้งที่เราถอดออกไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราประกอบแคร้งกับพลาสติกตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็พ่นเก็บให้หมดนะครับ ตรงนี้เก็บหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราห่อไว้งานก็จะสวยๆเนียนๆแบบนี้นะครับ นี่คืองานพ่นกันสนิมซิก้าสูตรน้ำพ่นแล้วแห้งไวใน สิบห้า นาทีแล้วสวยเรียบเนียนนะครับ ไปดูด้านหลังกัน ตรงนี้เราก็พ่นเก็บหมดแล้วนะครับ ตรงนี้มียาไหลเราก็ถอดออกนะครับ แล้วก็ตรงนี้พ่นท่อเนี่ยเราก็หุ้มไว้ให้ทั้งหมดเพื่อไม่ให้น้ำยาเข้าไปติดงานก็จะสวยๆเนียนๆแบบนี้ไปดูด้านข้างกัน ตรงนี้นะครับ ลูกน้องก็ประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ด้านในเนี่ยเราก็พ่นหมดแล้ว แล้วก็ตรงนี้เราก็พ่นเก็บหมดเรียบร้อย ตรงนี้เราก็พ่นหมดเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราพ่นไปแล้วนะครับ เราจะแนะนำลูกค้าทุกท่านเสมอนะครับ อย่าปล่อยทิ้งนะครับ เพราะว่าร้านเนี่ยมีรับประกันให้ตามอายุการรับประกันนะครับ ขึ้นอยู่ว่าลูกค้าจะซื้อ สาม ปี ห้า ปี หรือ สิบ ปีนะครับ ทุกๆ หก เดือนนะครับ เราจะทำการตรวจเช็คสนิมให้ว่ามีหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเราก็จะทำการพ่นเก็บให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นอกจากว่าลูกค้าจะล้างรถแค่นั้นเองก็จะมีค่าใช้จ่ายในการล้างรถ เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาเชิงป้องกันย่อมดีกว่าการดูแลรักษาแบบเป็นแล้วค่อยแก้ไขนะครับ ลูกค้าอาจจะมองว่าเอ้ยพ่นกันสนิมเหมือนกันแต่ทำไมของคุณแพงกว่าเขาล่ะ ก็เราจะอธิบายแบบนี้ครับ ของเราเนี่ยเป็นพ่นกันสนิมสูตรน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของซิก้า ผลิตภัณฑ์นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็เรามีการดูแลรักษาหลังการขายให้ทุกๆหกเดือน งานของเราจึงดีกว่าและโดดเด่นกว่านะครับ พ่นกันสนิมสูตรน้ำพ่นแล้วแห้งไวใน สิบห้า นาที จะไม่เหมือนกับการพ่นกันสนิมราคา พันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ทั่วไปที่ใช้สูตรทินเนอร์หรือสูตรยางมะตอย เพราะว่าสูตรทินเนอร์หรือสูตรยางมะตอยเนี่ยพ่นแล้วไม่แห้งนะครับ พอคราบสกปรกเกาะปุ๊บติดหนึบล้างไม่ออกช่วงล่างคุณก็จะสกปรกไปเลย แล้วก็ พันห้าร้อย สองพันห้าร้อย เนี่ยล้อถอดหรือเปล่านะครับ แคร้งถอดหรือเปล่า มีการดูแลรักษาหลังการพ่นทุกๆหกเดือนหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยมันก็ย่อมจะเกิดสนิมได้หลังจากพ่นไปแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในระยะเวลาที่เราใช้งานเนี่ย ไปเจออะไรมาบ้าง หินกระเด็นใส่บ้าง หลุดลอกล่อนบ้าง ครูดใต้ท้องบ้าง ก็ย่อมเกิดสนิม แล้วเวลาคุณไปพ่นเติมเนี่ยก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายอีกครั้งละเป็นพันนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันไม่คุ้มนะครับ แต่ของเราเนี่ยจ่ายครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ เราดูแลให้ตลอดอายุรับประกันนะครับ แล้วได้งานสวยๆเนียนๆนะครับ ไม่ทำลายพลาสติกซีลยางสายไฟต่างๆใต้ท้องรถ สำหรับท่านใดที่สนใจงานพ่นกันสนิมสูตรน้ำของซิก้านะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม สาม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ